ตีไม่เข้าตีเข้าทีละหนึ่ง ศูนย์ไม่อยากตีเข้าศูนย์
<laughs> ฟอส เลือดกูไม่ลดเลยไอ้สยองจงทรมานผู้ใดไม่รู้จักความเจ็บปวดจะไม่รู้จักความเจ็บปวดที่แท้จริงอิตามิโอทันจิโร่
โอ้โห
คลิปวิดีโอนี้ มันอาจจะกระทบจิตใจเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับเพราะผม ได้ทำการทรมานกิตงายของน้องๆอย่างช้าๆในห้อง rank Challenger หรือว่า rank สูงสุดของเกมจนแตกอย่างช้าๆและทรมานด้วยโปรอมตะ 10 คริสตัลแกมบิดกิตงายจะตีเราไม่เข้าเลยครับอย่างที่รู้กันว่าการทำ10 คริสตัลแกมบิดเนี่ยยากมากถ้าเป็นไปไม่ได้ยิ่งในห้อง Grandmaster Challenger เนี่ยยากครับยากที่จะได้เห็นแต่กิตงายโดนครับร้องเลย <laughs> และหยามจัดอ่ะกายหงิดถอดของทั้งตัวครับซึ่งเกมนี้ก็เกิดจากตอนที่ผมนอนเล่นโง่ๆอยู่ใน Discord กับกิจนะครับและพอจะมีทรงทำ10 คริสตัลแกมบิดใส่กิตงายได้ผมก็ค่อยลงมาอัดคลิปเพราะฉะนั้นช่วงแรกถึงกลางเกมเดี๋ยวผมจะพากเอานะครับผมไปดูเสียงโหยหวนของกิตงายกันว่าทรมานขนาดไหนโดนดับฝันครับ
ก็ไม่รู้นะครับว่าในนี้แรงอะไรกันบ้าง แต่ว่าผม Challenger นะครับ
เกมนี้นอกจากกิตงายที่เล่นยาสึโอะสุดเท่แล้วยังมีเซรามูนตาเล่ด้วยนะครับผมแล้ว augment แรกรูแรกของกายหงิดครับใช่ครับคริสตัลแกมบิด emblem ตราแรกมาแล้วครับผมแคว สำหรับใครที่ไม่รู้จักคริสตัลแกมบิดนะครับทุกคนมันคือเผ่าเผ่าหนึ่งที่เล่นยากที่สุดในเกมและมันมีตัวละครเพียงแค่6ตัวเท่านั้นตามที่เราเห็นเลยซึ่งถ้าเรามีตราอันนึงเนี่ยก็จะทำให้เราครบ7ตัวครบ comp เพื่อเปิดเอฟเฟกต์ขั้นสุดยอดครับทำให้เราได้รางวัลเยอะขึ้นและทำให้คริสตัลแกมบิดทุกตัวเพิ่มเลือด500แล้วคูณความเสียหายแรงขึ้น 20% อ้าวแล้วมันทำ10คริสตัลได้ไงในเมื่อมันมีแค่7มันคือความลับของเกมที่ได้เป็นไปไม่ได้ครับทุกคนถ้าครบ10ขึ้นมาเนี่ยมันมีเผ่าลับที่ซ่อนอยู่และจะทำให้คริสตัลแกมบิดทุกตัวในสนามของเราได้รับโปรอมตะไม่ใช่อื่นขึ้น 99% นะครับแต่ทำให้กันความเสียหายได้ 99% ก็คือ100 damage มาเราเจ็บแค่1และมันคือฝันร้ายของกิจไงต้องเจอในเกมนี้การทำได้ไงในห้อง Challenger ไปดูกันมาแล้วครับคริสตัลแกมบิดอีกตัวหนึ่ง ลงวายเพื่อเปิด3คริสตัลแกมบิดทันทีจะทำให้เราได้หลอดอัญมณีมานะครับซึ่งหลอดนี้ถ้าเราฆ่าศัตรูในสนามได้ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้แต้มมา2แต้มและถ้าเราแพ้เราก็จะได้แต้มอย่างมหาศาลนะครับผม feel เหมือนเล่นเคมบารอนครับทุกคน เราต้องพยายามฆ่าอีกฝั่งให้ได้มากที่สุด แล้วก็แพ้ แบบนี้คือเปิดได้อย่างสวยงาม แบบโปรเพลเยอร์นี่เป็น17แต้มนะครับยิ่งแต้มเยอะของรางวัลยิ่งดีและกายหงิดโลภมากอยู่แล้วแชทรู้มือกันอยู่แล้วเพื่อนเห็นใช่ไหมไอ้ตะหลิวอันนั้นอะผมอยากได้มากไอ้สองคนล่างมันไม่อยากได้งั้นซวยแล้วกิจงายแต่เหมือนว่ากิจงายลังเลและกิจงายเลยหยิบตะหลิวแต่กายตัดไปทันเสียก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่พลาดที่สุดในชีวิตของกิจงายถ้ากิจงายหยิบทันเมื่อกี้ ฝันร้ายจะไม่เกิดขึ้นกับไอ้กิจและจะไม่ถูกดับฝัน <laughs> สใจไว้ได้ตัว2ดาวมาครับ up level และลงตัวทันทีเพื่อให้บอร์ดเก่งขึ้น เอาแต้มอัญมณีมา กริ๊ง2แต้มครับมีคนมาดูเราเยอะแล้วเนี่ย23แต้มครับ หรือไอ้หนุ่มดิดคุงมันรู้ว่าเรามองการไกลไว้สวยครับ เราฆ่าได้เกือบหมดแล้วเราก็แพ้นะครับแต้มขึ้นเยอะมากแบบนี้ใช่ครับทุกคนแผนชั่วผมคือเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมได้ตะหลิวอันนี้มาแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วคริสตัลแกมบิดเนี่ยมันใช้แค่ตราอันเดียวพอครับเพื่อเปิดเผ่า7คริสตัลแกมบิดอย่างที่ผมบอกไปมันก็เก่งมากๆแล้วแต่ไอ้กายมันมองภาพอนาคตที่10คริสตัลแกมบิดและทรมานเพื่อนๆตั้งแต่ตอนหยิบตะหลิวแล้วครับเพราะมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอา2ตราเลยครับทุกคนอันเดียวมันอยู่แล้วเอามา2ตา3ตาค่ามันไม่ได้ต่างกันมากเลยครับแต่ไอ้กายมองไปที่4ตรา10คริสตัลแกมบิดเรียบร้อยชนะครับเกมนี้44แต้มจะได้แต้มน้อยครับแต่จริงๆแล้วคริสตัลแกมบิดใน3ตาแรกเนี่ยถ้าเราชนะได้ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่านะเพราะเราจะได้ไม่เสียเลือดแต่ความยากของคริสตัลแกมบิด มันคือตอนนี้ครับเห็นไหมครับ เราเลือกได้ว่าจะเปิดของรางวัลเลย44แต้มที่เรามีก็จะหายหมดกับเดิมพันเท่าตัวแน่นอนผมเลือกเดิมพัน และคริสตัลแกมบิดตัวที่5มาแล้วเดิมพันเนี่ยเราจะได้แต้มอัญมณี2เท่าแต่ถ้าเราพลาดชนะไปแม้แต่เกมเดียวเมื่อไหร่ที่เราทำมาจะสูญสลายหายไปทั้งหมดณจุดนี้ผมเลยมองว่าคริสตัลแกมบิดเล่นยากกว่าเคมบารอนใน patch 13หรือว่า patch Arcane ครับแล้วความยากอีกขั้นของมันคือตอนเดิมพันเนี่ยเราจะแลกของรางวัลไม่ได้จนกว่าจะครบ3 turn เอาล่ะตอนนี้คือของจริงแล้วครับกายหงิดจะพลาดชนะไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว และจะแพ้อย่างโง่ๆก็ไม่ได้ครับต้องฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุดถึงจะได้คะแนนเยอะและเหลือเลือดเยอะๆไว้เล่น late game มันต้องเลี้ยงเลือดให้ดีและเลี้ยงคะแนน5คริสตัลแกมบิดแล้วครับแล้วเราเจอกินหงายที่ยังไม่รู้นะเขาว่าจะโดนเราดับฝันและทรมานอย่างช้าๆนี่นะครับตอนนี้เราได้แต้มเยอะมาก ฆ่าได้ตัวหนึ่งได้5แต้มเลยนะครับ คูณ2มาจากการเดิมพันและพอแพ้ก็จะได้แต้มเยอะครับนี่ขึ้นได้ไป82เลยนะครับผมแล้วก็หยิบขายตัวหลังบ้านเพื่อให้มีเงิน50 บาทจะได้เอาดอกเบี้ยสุดๆครับผมจังหวะนี้ก็หยิบมาที่อนาคตแล้วครับ augment รอบนี้ผมคิดไวมากเลือกอันกลางเลยครับผม Prismatic Pipeline นะครับรูนรุ้งอันนี้จะทำให้เราได้ของรางวัลระดับเทพในตอนที่เราเจอมอนรอบหน้าซึ่งมันมีโอกาสที่เราจะได้ตะหลิวหรือว่ากระทะมาทำตราคริสตัลแกมบิดผมมองนะจุดนั้นตอนนี้คือช่วงเวลาแห่งการกดดันครับการจะพลาดชนะไม่ได้เลย แตกครับได้115แต้มใส่ของหมดแล้วนะแต่ว่าฆ่าเขาไม่ได้สักตัวเลยสมกับเป็นห้อง Challenger ทุกคนเก่งกาจจริงๆการหยิบเคซันเต้มาครับผมเพื่อให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ต้องไม่แกร่งเกินที่จะชนะอีกฝั่งผมจะคอยส่องบอร์ดของคนที่มีดาบขึ้นตลอดนะแปลว่าเราจะเจอ3คนนี้นะครับและรอบนี้ผมก็ได้เจอกับเลจีครับเขามี sniper เขาต้องการฆ่าได้มากที่สุด ฆ่าไม่ได้เลยแชทกูออีแล้วแต่กูฆ่าไม่ได้เลย ได้แล้วตัวหนึ่ง ขออีกตัวได้ไหมไม่พอครับฆ่าได้แค่ตัวเดียวเราเจ็บหนักมากแบบนี้ซีไม่โดนสมไม่ดีแต่เราได้153แต้มแล้วครับวงล้อรอบนี้กายหงิดหยิบคาถาเวทครับเพื่อที่ทำกุนซูให้ทีมเราเก่งยิ่งขึ้นจะได้ฆ่าเขาได้บ้างและฝันร้ายของกายอีกครั้งที่1ได้เกิดขึ้นแล้วทุกๆ3ครั้งมันจะเลือกครับว่าเราจะแลกของรางวัลเลยหรือว่าเดิมพันกันต่อถ้าแต้มเราอยู่ที่170ถึง249แต้มเนี่ยจะมีโอกาส cash out และของรางวัลได้ตะหลิวหรือว่ากระทะซึ่งกว่าจะแลกได้อีกครั้งหนึ่งแต้มมันคงเกิน279แต้มไปแล้วครับจะแก้เกมยังไงดีกุนซูผมยังไม่ใส่นะผมดูก่อนว่าเจอคนเก่งหรือเปล่าโอเคเจอคนที่บอร์ดค่อนข้างดูดีครับผมเลยใส่กุนซูทันทีเพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ชนะแน่นอนแล้วจากนั้นครับ ตัดสินใจผมก็ถูกต้องเลยครับผมแม้กูใส่กุนซูแล้วกูว่าฆ่าแม่งไม่ได้สักกระตัวครับผมห้อง Challenger นี่มันอันตรายจริงๆ ตึงชิบหาย186แต้มแล้วครับแต่เลือดผมก็เหลือ45ปีปอปีปอเจอแคทเธอรีนครับห้องนี้คนเล่น Battle Academia เยอะมากที่เขาวางตัวนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเปิดทางตรงกลางออกนะครับผมให้ตัวแถวหน้าเราเดินไปหาแทงด้านซ้ายมือกับขวามือของเขาและแคทเธอรีนจะยิงทะลุมาล้วง carry เราครับเป็นการวางที่คมมากเอาไปใช้ตามกันได้ขอฆ่าหน่อย โอ้ย โอ้ยไม่ได้สักตัวเลย219แต้มแล้วเลือดเราเลยไปแค่33ปีปอปีปอโอเคจะได้ไหมว่าเราเอาอะไรมารูนรุงครับผมเพื่อจะรับของรางวัลใหญ่จากมอนในเฟสเดย์ตะหลิวจงมาหาข้า ตะหลิวกูอยู่ไหนอะ ไม่ได้ทุกคนกูเกลือได้ Masterwork อัปเกรดมาแทนนะครับทำให้พัฒนาของเราได้เทพยิ่งขึ้นจังหวะนี้กายหงิดรำครับอัพเลเวลรัวๆทันทีแล้วจากนั้นไม่รอช้าซื้อตัวดีรัวเพื่อทำให้ทีมเก่งขึ้นครับ ไม่งั้นชิบหายฉายวันนี้แน่นอน ลีอยู่ไหนแอชเจอแอชแล้วครับผมแอช7คริสตัล Gambit แล้วครับเพื่อให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นตอนนี้ไอ้กายมองไปที่การ cash out 300แต้มนะครับเลยเลือกที่จะ all in ทำ7คริสตัลเพราะพอ7คริสตัลเนี่ยมันจะทำให้เราได้รางวัลเพิ่มขึ้นอีก 150% ไอ้กายมองณจุดนี้แล้วเจอกับกินงายครับมาแน่มุ่งสู่300แต้มกันเลยแล้วผมฆ่าได้2ตัวแต้มขึ้นเยอะมากได้ตัวละ10กว่าแต้มเพราะเราเป็น7คริสตัล Gambit ฆ่าได้3ตัวเยอะมากครับแต่พอเราแพ้เราก็เตรียมรับแต้มมหาศาลพอเรา7คริสตัล Gambit แล้วตู้ม328ครับอันนี้ถือว่าผมคมมากถ้าผมไม่รำเมื่อกี้อัญมณีผมจะไม่ถึง300แต้มครับพอผมทำปุ๊บเลยได้ของรางวัลใหญ่ขึ้นมาอีกก็ทำให้ผมเก่งยิ่งขึ้นรู้ผมเลือก EXP นะครับผมมองที่เลเวล10กูต้องการทำ10คริสตัล Gambit กูมุ่งมากเพราะมันต้องเลเวล10ด้วยทุกคนเปิดเลยครับเดิมพันไม่ได้แล้วเลือดเราไม่พอเล่นแล้วครับนี่ครับได้ของใหญ่มา3ชิ้นก็โอเคให้ของเราฟูขึ้นกายหงิดอัปเกรดกุนซูทันทีเพื่อใส่ให้แอชเพราะตอนนี้กายหงิดต้องการชัยชนะแล้วขอรับและของแท้งเกาะแดงและของอีกธนูคริเจาเกาะใส่ให้แอชและของอันสุดท้ายของแท้งเสื้อเขียวให้สเวเราเลือดเยอะๆแล้วกูมาแล้วกัน7คริสตัล Gambit พวกมึงมา นี่พอฆ่าได้ของด้วยนะครับผม มาจากคริสตัล Gambit ตอนที่เราเปิดตัวครบ5ตัวนะครับทุกคน และกูแตกครับชิบหายแล้วครับผมเลือดเหลือ9ไอ แพ้ไม่ได้แล้วแชทคริสตัล Gambit ตอนเปิดครบ5ตัวจะทำให้เรา drop ของเรื่อยตอนที่เราฆ่าศัตรูได้ครบจำนวนครั้งนะกายหงิดต้อง all in แล้วครับผม roll รัวๆครับจังหวะนี้ไม่ใช้เงินตอนนี้กูได้ใช้เกมหน้าแน่นอนหมดสูตรแล้วครับแอดอยู่ไหนแอดเดี๋ยวมึงไม่ส่งดาวกูลำบากแน่แอด แอดแอดมาแล้วแอด2ดาว เราเก่งขึ้นแล้ว อุ้ยมันมี3ดาว2ตัวน่ากลัวจังเลยไม่กลัวมึงหรอกยิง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  เฮ้ยแปลกไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกได้อยู่สเวเรายิงได้นานแล้วจังหวะนี้มันเลยมีแค่แทงตัวเดียวกันไม่ได้ละลามานรุมานเรียบร้อย ถ้าพวกมึงไม่รีบฆ่ากูพวกมึงซวยแน่รับผิดชอบกันทั้งห้องแน่เอาล่ะครับผมมี ทุกคนเห็นใช่ไหมตะหลิวกูอยากได้บ้างกูอยากได้บ้างกูอยากได้บ้างไอ้นั่นจะแย่งไอ้หัวน้ำเงินโอเคมันไม่เอาครับผมมันใกล้ตายแล้วกูไม่รู้จะดูแล้วจังหวะนี้ก็หยิบไปแล้วครับอันที่3มาแล้ว กิจงายไฟลุกทุกคนเขาชนะมาต่อเนื่องครับแข็งแกร่งสุดๆตะหลิวผมมีกำไรครับกลายเป็น8คริสตัลแกมบิดแล้วอีกสาเหตุที่เราเอา S ยืนตรงนี้นะครับทุกคนนั่นเพราะว่าเพื่อนๆเห็นตรงที่ดาบขึ้นไหมจะทำให้เรามีโอกาสเจอ1ใน3คนนี้เราก็ไปส่องบ้านพวกนั้นครับผมคนนี้เล่น duelist ใช้แอชเหมือนเราแต่เลจิเนี่ยเคทเธอรีนครับซึ่งใช่ครับผมเจอมันแคทเธอรีนจะเล็งไปที่ตัวซ้ายล่างสุดของเราครับถ้าเอสเราอยู่ตรงนั้นเราจะโดนเป่ากระบาลครับผม สูสีมากสูสีมากแต่ว่าเราไหวครับ คนนี้วางตัวไม่ดีครับผมไม่ได้วางตัวเปิด โอเคได้รางวัลมาเพิ่ม2ชิ้น156แต้มครับ cash out เลย ได้อะไรปั๊บได้ Y 2ดาว2ตัวครับกลายเป็น Y 3ดาวก็ดีครับให้เราอึดยิ่งขึ้นและเอาลูไมโตะมาพอดีครับผมบรัม ซื้อทันทีและลงสนามอย่างไม่รีรอปัง2ลูชาดอนครับให้ทีมเราเก่งยิ่งขึ้นแล้วเอาตอนคริสตัลจะมีใส่เอาลูไมโตะทันทีเพราะว่าอาลูไมโตะเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วครับผมและพอมันกลายเป็นเผ่าคริสตัลแกมบิดมันจะยิ่งเก่งครับ มันได้พลังชีวิต500หน่วยบวกกับคูณความเสียหาย 20% ยืนปั๊มยาวๆและเจอกับเซเลอร์มูนครับผมเซเลอร์มูน อย่าดับฝันฉัน เลือดก้าวขอให้ไปกันต่อเราชนะเซเลอร์มูนได้ครับ ชิวๆครับด้วย8คริสตัลแกมบิดของเรา ปุ้ง น้องเซเลอร์มูนเราเลือดเหลือ12ครับพี่ปอจะไปเกิดอีกคนแล้วครับผมและอีกข้อดีอย่างใหญ่ยิ่งของอลูไมโตะนะครับทุกครั้งที่เราชนะเราจะได้ FC ของอลูไมโตะมาเดินตามเราครับเห็นใช่ไหม <laughs> ที่มันแลบลิ้นอยู่ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเวลาเราแพ้มันจะมากระโดดบัง damage ให้ครับผม1ตัวเท่ากับเลือด1หน่วย ยูฮู ไก่หงิดต้องออีกแล้วครับ up level ทันทีขึ้นเลเวล9แล้ว reroll หาไซร่าทวิตเฟสมาทวิตเฟสมาต่อขอเพิ่มได้ไหมอลูไมโตะมาต่อขออลูไมโตะอีกตัวหนึ่งจะได้แบกขึ้นมาแล้วครับผมอลูไมโตะ2ดาวพี่มาแล้วน้องแล้วทวิตเฟสลงทันทีครับผมจากนั้นเอาตาคริสตัลก็มีแสงกับทวิตเฟสจะกลายเป็นเผ่าน้ำแข็งเหมือนกันต้องรีบลำของครับมีของ drop มากมายครับรีบทำของรีบทำของทำด่วนทำด่วนทำไททันให้กับอลูไมโตะทำกุซูให้กับทวิตเฟสแล้วเรา ไหวปะเนี่ยต้องไหวดิไหวครับ อุ้ยชิบหายโอเคยังไหวอยู่โอ้โห
The Star Guardian's plans.
โห ไฟกูลุกแล้วแต่กินกันก็ไฟลุกเหมือนกันต่างคนต่างไฟลุกใครจะมอดไหมเดี๋ยวมันรู้กันว่าแล้วทวิตเฟสกู2ดาวมาแล้วแต่บรรยากาศตราคริสตัลแกมบิดอีกตราหนึ่งเราถึงจะมีทรงได้แล้วต้องขึ้นเลเวล10ทำยังไงดีผมยังมีความหวังตอนนี้ผมเริ่มแล้วเริ่มที่จะลงมาจากเตียงนอนแล้วครับเพื่อที่จะมาเปิดคอมและเตรียมอัดแบบสดๆครับเพราะผมว่าผมมีทรงแล้วตอนนั้นอะเริ่มเดินไปเล่นไปแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> คือคุณจำได้ <laughs> ไม่มีใครไหวกับเราแล้ว เราบ้าแล้ว drop ของรัวๆด้วยยิ่งเก่งขึ้นมาอีก drop ไลท์โอ้โหได้ทั้งเงินแล้วก็สมบัติ lucky item change นะครับมา item ที่เหมาะให้กับฮีโร่ของเราผมแลกมือแดงให้กับออลูไมโตเลยครับ ออลูไมโตรับผลงานดีครับ damage อันดับ2ของตี้แถมแทงเป็นอันดับ2ของตี้ด้วยได้ทั้งบุกได้ทั้งป้องกัน และแคทเอามาต่อ ใส่ของดีๆให้กับออลูไมโตมึงโดนออลูไมโตกูปั้มแน่ ตอนนี้กายหงิดอดทนมากครับพยายามเก็บเงินขึ้นเลเวล10มองการไกลมากเอาดอกเบี้ยไม่ใช้เงิน อดทน แต่ตัดสินใจถูกครับเรายังชนะอยู่ยังขาดลอย มาแน่ไอ้กิจก็ยังไฟลุกอยู่แต่ชูเลอร์พีพีเซเลมูตาเลยแล้วไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไฟลุกทั้งคู่รับการไอ้กิจงายอยู่ที่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะมอดใครจะไหม้แล้วล่ะน้องและตากิตตาจะเป็นไม่มีไกหยิบของกันเวททันทีครับเพราะว่าอะไรนะหรอเพราะไอ้คนที่ไฟลุกอ่ะมันเล่นเวทมันเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่เราต้องเอามาต่อกรกับมันก่อนไอ้กิจงายนี่กิจงายเล่นนักเวทนะครับมันคือ comp ที่ผมได้แชมป์ในทัวร์ที่แข่งกับอินโดนีเซียเป๊ะๆเลยครับของครบ2ดาวคาม่าครับไฟลุกเลยมีของทองให้กับจาวานที่เป็นแท้งของตี้นะครับผมและชิบหายครับกูเจอไอ้กิจแล้วครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามี FC จะปกป้องกายกิจเอาไว้ ถ้าเราแพ้เรามี FC ปกป้องครับ FC ที่เดินตามเรามีนิวเกือบ10ตัวละ ไอ้กายทรงดีอยู่นักมวยป้าเข้าไปล้วงหลังกิจงายหมดแล้วครับและเหลือคาม่าเป็นตัวที่ปล่อยกระสุนวงจักรมาครับผมให้โดนกระสุนวงจักรไปแต่ว่าพลังน้ำแข็งอันหนาวแดงของกายกิจยังคงไหวอยู่กับกิจงายชันแดลและอย่าโดนดับไฟไป เย็นขึ้นหน่อยด้วยคอมแบบกิจกรรมบิดของปรี๊เนี่ยเรามี FC ตามหลังเยอะมากเว้ยเพราะงั้นแม้ว่าเลือดเราจะเหลือ9 FC ก็จะมากระโดดปกป้องเราไม่ให้เราตายรอบนี้เราเจอกับอันดับ2ครับเขาเล่นเวลลิสครับใช้ตัว main เป็นแอชเหมือนกับเราครับผมแอชต่างคนต่างยิงแต่แอชเราตึงกว่าครับผมแอชเรา7คิดตันครับน้องๆแถมมีกุนซูทองมาได้มาได้กูซอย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 ข้ามันได้ตัวละ6แต้มครับถ้าถึง170แต้มเนี่ยเราจะมีรุ่นกระทะตะหลิวแต่มันยากมากที่จะถึงครับดูดิครับเราได้แค่168แต่มึงเหลือต้นไม้เอาเรียบร้อย174แต้มเอาแล้วเอาแล้วตะหลิว drop ปะเนี่ยถ้าตะหลิว drop นี่พร้อมมึงเลยนะทำให้กิ่งงานแล้วเจอฝันร้ายอ่ะ ปั๊บกระทะ drop ไอ้ทุบทันทีครับเปลี่ยนเป็นตะหลิวกิจงานมันดูแล้วบอกชิบหายฉายวันนี้แล้วต่อจากนี้ผมเปิดคอมเปิดเกมเซตที่จะอัดคลิปแบบสดๆเรียบร้อยไปดูกันแบบสดๆกันต่อครับ
อุ้ยสตอเกมบิด กูก็เวล10เหมือนกัน เรียบร้อย
คัด มึงชนะกูเหรอ
ใช่
เหี้ยละ
โคตรแรง
เข็มขัดโอเคจีจีกิจงายกูขออนุญาตสวน มึงมา วู
ไม่ตายได้ไง
้ กูมี FC กระโดดปกป้องกู <laughs> กูได้มาแล้วตาคริสตัลแกมบิดอันสุดท้ายถึงเวลาแก้เกม
อ๋อ
เจอกูกิจงายไอ้
เฮีย10 เลยเหรอ โอ้ไม่นะห้องแชมป์กู
10คริสตัลมึงโดนกูเพื่อน
โอ้โห
ไปแล้วจ้า
เนี่ยกูโดนรับน้องเหรอวะเนี่ย
จงหนาว10คริสตัล
โอ้โหตีไม่เข้าตีเข้าทีละหนึ่ง ศูนย์เนี่ยตีเข้าศูนย์
ฟอส เลือดกูไม่ลดเลยเพื่อน เลือดกูไม่ลดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
สยอง
โอ้โห
เลือดไม่ลดสักหยดเลย
เอากูแก้เกมวะ
ผมขออนุญาตหยามกินงายของน้องๆอ่ะนะครับถอดของเลยกูถอดของเลยแต่กูมีที่ถอดแค่นี้
กูก็ตีไม่เข้าอยู่ดีเป้าวะ
ถอดของตัว damage หมดแล้ว จงทรมานผู้ใดไม่รู้จักความเจ็บปวดจะไม่รู้จักความเจ็บปวดที่แท้จริงอิตามิโอทันจิโร่สวัสดีเพื่อน
痛みを感じろ。痛みを考え。
ไหนบอกถอดของหมดวะไอ้เหี้ยโยนี่มีของอยู่เลย
พายุน้ำแข็งเหมัน กูมีของแค่3ชิ้นกูขอโทษด้วย
มันก็ตีไม่เข้าอยู่ดีมึงไม่ใส่มึงดูเนี่ยปลาอุ้ม
จงหนาว จงหนาว
ที่ปลาอุ้ม
จงหนาว
มันโดกูยังฆ่าไม่ได้เลย
<laughs> จงหนาวแนบ เฮ้ยสะใจว่ะฟินมากทุกคนได้ทรมานกิจ
เฮ้ยเหี้ยกูได้ของ
กูได้กุนซูทองเต็มไปหมดเลยอะหรือว่ากิจงานจะมี5 บาท3ดาวมาแก้เกม
มันจะตีเข้าเหรอวะ5 บาท 3 ดาวเนี่ยกายอย่าตัดขอร้อง อย่าตัด
จะตัดอะไรนะ
อย่าตัดทุกตัวกูหมดบอร์ดไล่ศาสตร์
โอเคกูขายบาอุ้มไปแล้ว
เวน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 
กูถอดของหมด
เวนเวนเวน เวนอยู่ไหนโอ้ยไม่ทันนี่เหี้ยกี่ตัววะเนี่ยไอ้ยกูขาด2
มา
ตัวเองปะเนี่ย
กูถอดของเอาไอ้เหี้ยบอดกินไงน่ารักจัง
โอ้โหไม่ทันเลยศาสตร์
ทำกูเยอะ Challenger หรอโดนกูโดนกู สรุปหน้า10 คริสตัลแกมบิดถ้าเกิดกิจได้5
จะไม่ตายเป็นนักกว่าจะได้
บาท3ดาวเมื่อกี้น่าจะสนุกน่าดูทุกคนเป็นยังไงบ้างครับทุกคนดับฝันกิจงานครับผมโดนทรมานอย่างช้าๆด้วย10คริสตัลแกมบิดของเราฝันร้ายฮะตอนนี้ก็แบบโอ้โหเที่ยงวันเลยนะครับทั้งผมทั้งกิจทั้งเซเลอร์มูนตาเลและตี้หมูสับคือเราติด Golden Spatula กันมากๆเล่นกันบ่อยมากทุกครั้งที่มีเวลาว่างและเกมนี้ไอ้กายเอาสุดจัดก็ไม่พลาดที่จะอัดคอนเทนต์มาให้เพื่อนดูความทรมานของกิจงายที่โดน10คริสตัลแกมบิดของกายหงิดกันนะครับพี่จ๋าตีไม่เข้าเลย <laughs> สะใจเว้ยคอนเทนต์ใหญ่ๆในห้องแรงสูงๆอ่ะขออนุญาตเปิดเลยสตรีมเมอร์สายเชสสาย golden ยังไม่ไหวแต่สตรีมเมอร์สาย reflex วัยรุ่นอย่างกายหงิดทำได้รัวๆกูไม่เก่งว่ะแชะ เจอกันครับขอบคุณครับฝากกดไลค์ครับ